มิตซูบิชิประกาศเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดครั้งแรก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ sport marketing ที่จะช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์ในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ผ่านการเชื่อมโยงแบรนด์เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้คน รวมไปถึงความสนใจในกีฬาฟุตบอล โดยภายใน 1 ปีหลังจากนี้ โลโก้ของมิตซูบิชิ มอเตอร์จะปรากฏอยู่ที่เสื้อฟุตบอลของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด รวมไปถึงการจัดกิจกรรมการสอนฟุตบอลสำหรับเยาวชน ภายใต้ลายเส้นของ Academy สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
ください。
まずですね、三菱自動車タイランドとして、まずスポーツマーケティング、これを始めるにあたりまして、フットボールですね、サッカー、まずこれを選びました。なぜかと言いますと、はい、サッカーはタイの中で最も人気のあるスポーツの一つです。さらに、特に若い方たちですね、これからのタイを担っていく若い方たちが非常にサッカーを好きだということもありまして、我々としては、三菱自動車のブランドを、ムアントユナイテッドさんと一緒にこの若い人たちに広めていきたいということがあります。これがまず、一つ目。
อืม ขอ เล่าให้เดี๋ยวจะเล่าเหตุผลอันที่1ก่อนเหตุผลหลักๆเลยที่เราตัดสินใจเลือกที่จะสนับสนุนเมืองทองยูไนเต็ดนี่ก็เพราะว่า ในการทำหรือว่าการริเริ่ม sport marketing เนี่ย กีฬาฟุตบอลหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า soccer นั้นเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย และเราก็ทราบมาว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างชื่นชอบกีฬาลักษณะนี้ตัวเราเองในการที่เราจะ สร้างความเข้าใจและความรู้จักเกี่ยวกับตัวแบรนด์ของ Mitsubishi Motors เองเนี่ยเราคิดว่าการร่วมมือกับเมืองทองยูไนเต็ดนั้นเป็น สิ่งที่ดีเราจึงคิดว่าถ้าเราร่วมมือกันเราจะสามารถที่จะ ขยายความรู้จัก เกี่ยวกับแบรนด์ของ Mitsubishi Motors ได้ อีกเรื่องนึงที่อยากจะให้ทุกท่าน ได้ทราบก็คือว่าเรามองว่ามุมมองหรือวิสัยทัศน์ของเมืองทองยูไนเต็ดไม่ได้เป็นมุมมองที่โฟกัสเฉพาะประเทศไทยที่เดียวค่อนข้างที่จะมองไปสู่เวทีระดับโลกอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าเมืองทองยูไนเต็ดมีแฟน มีฐานของ supporter หรือว่าแฟนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยและอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนอีกด้วยมากมายและ นักเล่นหรือว่าผู้แข่งผู้เล่นในเมืองทองยูไนเต็ดเองก็ยังมีไปแสดงบทบาทอย่างแข็งขันในลีกต่างๆในประเทศญี่ปุ่นก็ดีหรือประเทศอื่นๆอีกด้วยดังนั้น อย่างใน Mitsubishi Motors เองเนี่ยจะมีตลาดหลักๆอยู่ในภูมิภาค อาเซียนก็จริง แต่เราก็ยังมีทิศทางที่จะมุ่งไปสู่ตลาดของโลก ซึ่งเรามองว่าความสอดคล้องของทิศทางหรือว่านโยบายการดำเนินงานของเรานั้นมีความใกล้เคียงกันสอดคล้องกัน เราจึงตัดสินใจที่จะเป็น partnership หรือว่าเป็นพันธมิตรกับเมืองทองยูไนเต็ด
我々ですね、もう今回のムアントンユナイテッドさんとの協賛については非常に興奮、我々自身も興奮してますし、期待しているところが大きいです。それはですね、やはり自動車ですね、我々三菱自動車ですね、たくさんのお客様がこのタイの国内にいまして、で、そのお客様がやはりタイのフットボールにもかなりの方が興味があるということ。で、あと我々ですね、従業員が約6000名強ですね、おります。で、やはり、我々の従業員もやっぱりフットボールが大好きっていう方が多いんですね。なので、お客様と我々の従業員、もうそれぞれのですね、やはりこう、満足度、そして、モチベーションで、これをですね、ムアントンユナイテッドさんと一緒にこう盛り上げていきたいと。で、そのためには我々はムアントンユナイテッドさん
การร่วมมือตรงนี้เราคาดหวังว่าเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันกับสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดและทำให้ลูกค้าของเรามีความประทับใจมีความพึงพอใจมากขึ้น ประกอบกับสามารถที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พนักงานของเราที่ชื่นชอบฟุตบอลเป็นพิเศษอย่างนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเช่นฟุตบอลคลินิกและยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เราอาจจะเชิญนักกีฬาฟุตบอลของทางสโมสรเข้ามาร่วมกับเราได้ด้วย อีกเรื่องหนึ่งเป็นความคาดหวังมากๆที่ อยากจะบอกกับสื่อมวลชนทุกท่านก็คือว่า ในซีซั่นนี้ ที่ทางเมืองทองยูไนเต็ดจะแข่งขันในลีกซีซั่นนี้นั้นเราคาดหวังว่าทางโค้ชมาริโอจะสามารถนำพา ทีมฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดไปสู่ชัยชนะ อันนี้คือความคาดหวังสูงสุดในตอนนี้
โอเค。